อี พี ที่สาม กับตัวละครไคโดชิโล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 สำหรับในคลิปนี้นะฮะผมมีจุดมุ่งหมายที่จะตีบวกดาบของตัวเองให้ได้นั่นเองครับซึ่งไอ้วัตถุดิบที่ผมต้องการเนี่ยคือปีกนางฟ้าแต่ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้จนจะถ้าจำไม่ผิดนะเลยว่าจะต้องห้าร้อยก่อนดังนั้นผมก็ไม่รีรอครับรีบมุ่งหน้าไปจัดการกับอาคาอิตูทุบไปเลยแล้วก็แดดแล้วก็ทุบแล้วก็แอะพลาดบ้างอะไรบ้างอย่าซีเรียสอย่าซีเรียสแต่ระดับจักรพรรดินั้นน่ะไม่ต้องห่วงกลับมาทุบต่อครับเหตุผลที่ตายเพราะผมไม่รู้ว่าไอ้ลาวาบึงตรงกลางเนี่ยมันทำให้เราเลื่อนรถได้ด้วยเรียกว่าเป็นค่าโง่กันละกันนะก็ผมจะเข้าใจเอาละครับที่เหลือก็ทุบไปครับไล่ตีไปเรื่อยๆครับไหวชิวไหวชิวพอหลังจากที่จัดการได้แล้วก็ไม่รีรอกดย้ายเซิร์ฟหาบอสตัวต่อไปและรีบจัดการมันต่อแต่ในระหว่างนั้นครับก็เจอกับผู้เล่นอื่นๆบ้างมีผลแสงด้วยนะเว้ยถ้าจากที่ดูเหมือนว่ามันจะเท่มากด้วยละใช่ครับแม้ว่าจะมีปากเสียงกันไปบ้างแต่ว่าถ้าหากร่วมกันช่วยฆ่าบอสก็ถือว่าดีไม่มีปัญหาและก็ย้ายเซิร์ฟต่อแล้วก็ทำแบบนี้ครับวนไปวนไปวนไปเอาละครับจนในตอนนี้เลเวลของผมมากกว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกครับเลยรีบมุ่งหน้าไปเมืองถัดไปต่อเลยดีกว่าและเมืองนั้นมันก็คือเกาะเงือกนั่นเองครับเราจะต้องลงไปหากับเหล่านางเงือกทั้งหลายใช่ครับนี่แหละนางเงือกนางเงือกน่ารักน่ารักฮะผมก็ไล่ฟาดทีละตัวจัดการมันลงเป็นกลุ่มแล้วก็ทุบมันลงไปครับแล้วก็ทุบมันลงไปแล้วก็จัดการมันได้แล้วก็รีบเลเวลต่อกันแบบเร่งด่วนเอาละฮะตอนนี้ผมเลเวลสี่ร้อยยี่สิบห้ามันก็คงถึงเวลาที่ผมจะมาจัดการกับเจ้าโฮดี้ซึ่งบอสตัวนี้จากที่ดูท่าทางมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมันทำได้ก็แค่ปาอาวุธแล้วก็ไปที่ไกลๆกากชะมัดจัดการทุบมันไปครับทุบมันไปเลยแล้วก็ทุบมันต่อเลยฮ่าฮ่าจัดการได้อย่างไม่ยากเย็นนักและก็รีบย้ายเซิร์ฟทำแบบนี้วนไปเย้ดวงดีสักเล็กน้อยด้วยนะครับเพราะหลังจากที่ฆ่ามันได้แล้วมัน drop อาวุธ trident มาด้วยละซึ่งนี่คือหอกของเจ้าโฮดี้พอเอาขึ้นมาเฮ้ยแม่งก็ดูเท่เหมือนกันนะแต่ไม่ได้ไม่ได้ครับเป้าหมายของเราจะต้องใช้แต่กระบองเท่านั้นงั้นก็รีบย้ายเซิร์ฟหาบอสตีต่อไปวนไปวนไป ผมเลเวล สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว งั้นก็รีบขึ้นมาด้านบน และรีบมุ่งหน้าไปยังเกาะต่อไปกันเลยจะดีกว่า ใช่แล้วครับ ในรอบนี้เรามาอยู่บนเกาะแห่งท้องฟ้า แต่เราไปที่ชั้นสองแล้ว ดังนั้นหมายความว่าผมสามารถเก็บปีกแห่งนางฟ้าที่ผมต้องการได้แล้วนั่นเอง หลังจากที่ขึ้นมาด้านบนครับ รีบฟาร์มอย่างเร่งด่วน และปีกแห่งนางฟ้านั้น มันก็ไม่ได้ drop ยากซะจนเกินไป ตีไม่เกินสักหนึ่งชั่วโมงครับ มันก็เริ่ม drop ให้ผมมาเรื่อยๆ จนผมได้ครบทุกชิ้นเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ได้แล้วผมก็รีบมุ่งหน้าไปที่เกาะบากี้ รีบจัดการกับเหล่ามอนที่อยู่ในเมืองครับแม้ว่าการฆ่ามอนเหล่านี้มันจะง่าย แต่มันก็ไม่ drop ให้ผมสักกะที ผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยครับสำหรับชิ้นส่วนสามอันนี้ก็คือหนังนั่นแหละครับ พอหลังจากที่ผมได้แล้วก็พายไปไป ไปหาตะลุง เพื่อตีกระบองกันเลยดีกว่า เย่ และแล้วกระบองของเราก็บวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับว่าการใช้ท่ามันเหมือนเดิม แต่ความรุนแรงมันแรงกว่าเดิมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความกว้างกว้างกว่าเดิมด้วย แถมยังไกลกว่าเดิม แม้ว่ามันจะเล็กน้อยอะนะ แต่ก็เอาเอามาเถอะก่อนที่จะกินผลไม้ปีศาจมังกรได้ ผมยังต้องใช้อันเนี้ยไปอีกยาวเลยครับผม เอาล่ะ แล้วผมก็รีบมุ่งหน้ากลับมาที่เกาะแห่งท้องฟ้าเช่นเดิม รีบเลเวลจัดการกับเหล่านางฟ้าทั้งหลาย ใช่ครับ นี่แหละนางฟ้าจัดการไป หลังจากที่เลเวลของผม ห้าร้อย ครับ รีบมุ่งหน้าไปจัดการกับเจ้าตัวไวเปอร์ ซึ่งบอสตัวนี้สิ่งที่น่ากลัวมีเพียงแค่อย่างเดียว คือบาซูก้าครับ หากพลาดดอกเดียวอาจจะดับได้ ดังนั้นผมเลยต้องอัพเลือดไว้ อย่างน้อยเป็นการกันพลาด โดนตีสักสองดอกผมถึงจะตาย เพียงเท่านี้ผมก็สามารถเลเวลได้อย่างเรื่อยๆ วนไปวนไป ฮ่าฮ่าโชคดีอีกแล้วน่ะ จัดการกับโฮดี้ก็ได้ไทเดน จัดการกับไวเปอร์ก็ได้บาซูก้า พอเอาขึ้นมา เฮ้ย แม่ก็เท่ดีเหมือนกันนะ ยิ่งเปิดฮาคิสีดำลองยิงดูหน่อยสิ แม่งเลือดไม่ลดสักนิด อย่างว่าแหละ ผมไม่ได้อัพกันมาเลยนะ จะให้มี damage มันก็คงเป็นไปไม่ได้ พอผมเอามาติดที่หลัง มันก็ดูเท่ดีเหมือนกัน เริ่มอยากเป็นคนแห่งท้องฟ้าบ้างแล้วสิ เอาละฮะ แต่ผมก็ไม่รีรอ ผมรีบมุ่งหน้าไปหาตัวละครอุซอป แต่ไอ้เจ้าอุซอปเนี่ยมันบอกว่าผมอ่อนแอเกินไป ให้กลับมาใหม่ เมื่อผมแข็งแกร่งขึ้น นี่กูซีจักรพรรดิเลยนะ นี่ไคโดเลยนะ ไม่ยอมให้เรียนอย่างนั้นเหรอ ผมก็ไม่เข้าใจครับว่าทำไมมันถึงเรียนไม่ได้ เพราะไม่เข้าใจจริงๆ ก็เลยกลับไปเลเวลตามปกติ เพราะคิดว่าเลเวลมันอาจจะไม่ถึง ดังนั้นก็เลยยังเรียนไม่ได้ครับ นี่คือฮาคิสังเกตนะ แต่ผมดันไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไง มันถึงจะปลดล็อก เอาละครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ อี พี ที่สามของตัวละครไคโดนั่นเอง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีภารกิจอะไร จะพัฒนาไปถึงขั้นไหน เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ชิโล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 